ได้อยู่นะ เสียงมันดังปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ <laughs> โอ้แข็งป๊อกเลยอ่ะ
เนี่ย
แข็งหมดเลยอ่ะ ต้องเป็นพรุ่งนี้อ่ะ
กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
คืออะไรฮะคือดมคือยังไงคือเอากลิ่นมาก่อนใช่ไหม
ได้อยู่มั้งนี่ก็ถูกมั้งสุกยัง
ทุเรียน150 บาทแต่ณตอนนี้แม่ค้ากำลังหาอยู่ ได้อันนี้เป็นไง ป๊อกป๊อกใช่ไหมลองดู
ป๊อกป๊อกอ่ะป๊อกป๊อกหมดอ่ะ
เหรอ
เปลือกบางนี่
ป๊อกป๊อก นะนะ โอเคครับ ลูกพริกปูนะเป็นยังไง โอ้ปูที่สวยนะครับท่านผู้ชมมาอุดหนุนได้เลยครับพี่ก็จอดตรงนี้หน้า
Okay. Yeah.
จอดทุกวันถึงกี่โมงพี่
4 โมงเย็นค่ะ
4 โมงเย็น มีตำรวจไล่ไหมเนี่ย
ดูค่ะ
ไล่ไหม
ไล่
ไล่แล้วก็วนเอาเหรอ
ไล่แล้วก็วนหา
<laughs>
Okay. Yeah.
อ๋อโอเคครับโอเคเนี่ย ไล่แล้วก็วนเอาไหมครับบอก สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงออฟจากช่อง OFFAPP TaronTour ตลอนหาทุเรียน น่าจะเป็นทุเรียนใต้แล้วล่ะครับท่านผู้ชม ว่า จะเป็นยังไงตอนนี้นะทุเรียนใต้ทุเรียนชุมพร ขึ้นมาที่กรุงเทพ ก่อนหน้านี้ที่ลุงออฟรีวิวทุเรียน รถบรรทุก รถเข็นที่มาเร่ขาย กิโลละ190 170 190 190 บาท170 บาทก็มีเป็นบางคันเนาะแต่รอบนี้จะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตอนนี้ผมเลาะเข้ามาในเส้นทาง ตรงเขตลาดพร้าวเข้ามาในซอยที่จะทะลุไปโชคชัย 4นะครับทะลุไปโชคชัย 4มาดูทุเรียน ราคาทุเรียนปัจจุบันนะฮะว่าทุเรียนจะออกเป็นช่วงๆทุเรียนของทางภาคตะวันออก จันทบุรีระยองก็เริ่มจะ บ้านปลายหมดไปแล้วตอนนี้เจอทุเรียนใต้เข้ามาแล้วก็ทุเรียนศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟ นะครับก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่า นะฮะ แต่ทุเรียนภูเขาไฟค่อนข้างที่จะราคาสูงอยู่นะ ตอนนี้ก็มีงานที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม เริ่ม 23 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคมงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟนะฮะ ทุเรียนภูเขาไฟ ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพเราก็มาดูทุเรียนที่ ส่วนมากทุเรียนที่ราคาขายปลีกส่งราคาที่อยู่ตลาดใหญ่ๆเนาะ จะเป็นตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยตลาดอายาลา ตลาดทุเรียน แล้วนะครับหรือว่าสวนเขามาขายโดยตรง อะไรแบบนี้เป็นต้นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับขอบคุณครับ สีม่วงขายส่งราคาเท่าไหร่บอกได้ไหม
น่าจะ10 ต้น
มันเป็น
ร้อย
เบอร์เป็นไซส์
ต้นๆครับ แล้วแต่เบอร์อ่ะพี่ถ้าใหญ่กว่านี้มัน
เป็นเบอร์ เหรอ
มันไม่ได้ส่งเท่ากัน
ก็ร้อย
อ๋อ
มันมีตั้งแต่100 110 120
เออเข้าใจ 120 100อะไรแบบนี้ใช่ไหมรับมาต่อใช่ไหม
ได้อยู่ ใช่
เขาลูกกลมๆหน่อยดิเออนี่ได้อยู่ได้อยู่
ภูสวยอยู่ แต่เล็กกว่าเมื่อวาน เมื่อวานมีแต่ลูกใหญ่ๆไม่ถึง5
เหรอ
โมงหมด
ลองจิ้มดู
แข็งเหรออันนี้กรอบนอกว่าแข็งปะ
ครับ
จ้ะกรอบนอกนุ่มในมันนุ่มไหม
มะม่วงโลละ 35 3 โล 100
มันแข็งเลยนะพี่ลองดูให้ผมม
เลือกได้ครับ
ันแข็งไหม
หอม
ผมว่าแข็งนะ
หอมหวาน
แข็งไหม
อะไรคุณลุง
แข็ง
เออมันสวย
แข็งแข็ง
เออเอากระดีกว่านี้หน่อย
สายพันธุ์
ฮะ
สายพันธุ์อะไร
มหาชนก
มหาชนกครับ
อ๋อ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
กรอบนอกนุ่มในกลมๆลูก
มหาชนก
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
กลม
ไหนกำลังเป็นเบาหวาน
ๆเออลูกนี้ได้อยู่
เพื่อนกิน
ตอนนี้มัน
กลมน่ารักน่ารัก
นี่
อมเปรี้ยวหน่อยแต่ถ้านาน
ที่วันนี้มันไอ้นี่
ฮะ
ทุเรียนมันจะยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะใช่
เหรอ
เมื่อคืนไปทุเรียนมันไม่ค่อยมีสุกมันห่าม
อ๋อ ตอนนี้จอดทุกวันวะเนี่ย คือว่าหมดแล้วก็ไป
อยู่
ถ้าเขาไล่ล็อกล้อก็วน
เหรอ
ครับ
มีไล่ด้วยเหรอ
โอ้ยยังไม่ได้เลย
ไล่ครับ อันนี้ต้องจอดฝั่งนู้น
บาง ทีใกล้ตลาดเลยนะ
ใช่
ลูกนี้เป็นไง
ลูกนี้ไม่ได้ยังไม่สุกเขาเพิ่งป้ายน้ำยามา
เหรอ แต่เดี๋ยวจะไม่สุกเหรอ
เมื่อคืนเนี่ยไปทุเรียนไม่ค่อยมีสุก คนมันไปรับเยอะ
อ๋อ
ถ้าได้เนี่ยแจ๋วเลยแต่ว่ามันยังไม่สุกไง
มีไหม มีสุกมีสุกเอาเลย
เดี๋ยว
อันนี้มันดังอะไรป๊อกป๊อกเหรอ
มันหลวมๆอ่ะ
มันร่อนๆใช่ไหม
ใช่
แต่เรามันไม่ได้กันละมั้งวันนี้เนี่ย
โอ้ได้สุด
อันนี้ได้ไหมน่าจะได้อยู่นะเสียงมันดังปั๊บปั๊บปั๊บอยู่
เปลือกมันบางไง
ขอดูเนื้อหน่อยสิ
แกะเนื้อให้เขาดู ว่า
อันนี้ได้อยู่
ขออะไรจิ้มหน่อยพี่ ขออะไรมาจิ้มหน่อย
อันนี้นั่นอยู่
โอ้แข็งป๊อกเลยอ่ะ
เนี่ย
แข็งหมดเลยอ่ะ ต้องเป็นพรุ่งนี้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันแข็งเหมือนแข็งที่แม่ค้าทำให้ผมดูเมื่อครู่นี้ น่ะแข็งเลยอ่ะแข็งแบบ
แต่เนื้อมันจะได้พรุ่งนี้เนี่ย
พรุ่งนี้พอดีเลย พรุ่งนี้พอดีเป๊ะเลย
ต้อง
เอาให้พี่เขาก่อนก็ได้ลองให้พี่เขาก่อน
ลองดูดิผมว่าลูกนี้น่าจะได้นะ
ผม
รวมมากเลยนี่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมาทีหลังได้เลยเนี่ย
ทุเรียนอะได้ ไม่เขา พูดออกเหมือนกัน
เออไม่รู้ผมไม่รู้จริง
ต้องพ่อค้าแม่ค้าบอกอ่ะเขาจะรู้เลย
อ่ะพี่
บางทีลูกค้ามาเคาะเองไง
จิ้มดูดิ เหรอ
150ครับ
ได้ไหม
แข็งไหม
แสดงว่าต้องเป็นพรุ่งนี้อ่ะแข็งหมดเลยอ่ะ
นี่นุ่มล่างนุ่มในแล้วเนี่ยข้างล่างล่างลองจิ้มข้างในอ่ะข้างล่างล่างพี่
ลองให้พี่เขาดูก่อน
จะนุ่มใน กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
คืออะไรฮะคือดมคือยังไงคือเอากลิ่นมาก่อนใช่ไหม
มันต้องกินพรุ่งนี้จริง
มะม่วงขายยังไง
มะม่วงโลละ35 3 โล 100ครับอันนี้3 โลครับ
สงสัยไม่ได้กันละมั้งวันนี้ผมว่าพรุ่งนี้แม่ค้ามาขายเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะ
เอาโลนึง
มันไม่สุกแล้วมันไม่สุกมันก็ไม่อร่อย
มีโรคอื่นไหมลองดูอีกทีนี้เอาไว้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งไปปิดออกปิดไว้ก่อน หาโรคอื่นมา
เน่าคาตู้เย็นเลยนะ จะได้
กินไม่ทัน
เอาสุกๆหน่อย ได้อยู่มั้งนี่ก็สุกมั้งสุกยัง
ทุเรียน150 บาทแต่ณตอนนี้แม่ค้ากำลังหาอยู่ ได้ไม่ได้ไม่รู้ตอนนี้ ผมว่าน่าจะเหมือนกันนะ
ไม่มีตังค์หรอก ยังขายไม่ได้
มันมีรอยนั่น
เอาโทรศัพท์อ่ะ
ใช่ใช่
เออ ไปหาตังค์
เอ๊ะเจาะเมื่อเช้าผมไม่รู้นะ
อ๋อไม่ได้ครับดูสี
น่าจะเมื่อเช้า
พรุ่ง
เดี๋ยวมันมีอีกลูกนึง
นี้มาอีกนะพรุ่งนี้นะ
มาทุกวันแต่ว่า
เออ
แต่ไอ้นี่ทุเรียนมัน
ฝรั่งไม่มีเนาะ
ของหน้า
150 บาทหมอนทองจากชุมพรทุเรียนใต้ขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้กันเลยเพราะว่ามันแบบสุก มันยังไม่ มันแข็งอยู่อ่ะ
โอ้ยอันนี้
อันนี้เป็นไง ปักปักใช่ไหมลองดู
ปักปักอ่ะปักปักหมดอ่ะ
เหรอ
แต่อันนี้แน่นอน
ปักปักใช่ไหม
เออนี่พอกินได้ครับแข็ง
แข็ง
อันนี้แน่นอน
นิดหน่อย
จัดไปเลยพี่
เอาจัดไปเลย
จัดไปเลยพี่
นี่แหละนุ่มใน
ต้องพึ่งหัวใจนะพี่ไม่มั่นใจก็อย่านี่นะ
เออ
ลูกค้าเอาสบายใจลูกค้านะ
ใช่ใช่ใช่มันคือไปกินแล้วมันแข็งไง
มันจะได้ไม่ต้องมาแบบ
เออ
ซื้อไปคุณภาพไม่ได้
เนี่ยพรุ่งนี้มาอีกใช่ไหมถ้าท่านยังไม่หมดพรุ่งนี้มาใช่ไหม
พี่ไม่ต้องกรีดนะพี่ก
เดี๋ยว
ไอ้มาทุกวันนะพี่
รีดตามแนวนี้ผมอย่างเดียว
เดี๋ยวผมมาพรุ่งนี้ดีกว่า
แต่ อาจจะจอดตรงนู้นหรือจอดตรงนี้
กรีดภูหรือว่ากรีดร่องกรีดร่องครับกรีด
อ๋อ โอเค
มันเป็นบางช่วง
ร่องนี้นะ
โอเค
บางที
เดี๋ยวผมมาพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าของผมต้องพร้อมทานเลยอ่ะผมไม่มันแข็งไปหน่อยอ่ะ
ครับ ได้ ถ้าแบบไม่สบายใจก็อย่าเสี่ยง
เออ
ลอง เมื่อกี้อะไรนะ2 โล 2ใช่ไหม
จ้า
2 โล 2 โล 2คิดตังค์อะไรครับ
330ป่ะ150
โลละ35 3 โล 100อันนี้3 โล
160 160นะผมเห็นแล้วรถกระป๋อมีรถบรรทุกอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวเราจะได้มาเจาะตลาดกัน ว่าเขาขายกันยังไง ตลอดหลายร้านนะบางทีได้ร้านแรกไม่ได้นะฮะทุเรียนยังไม่สุก <laughs> ทุเรียนยังไม่สุกเดี๋ยวมาดูร้านที่สองว่าเราจะได้กันไหมวันนี้ครับ
เอามะม่วงจะหมดแล้วเด้อ
ลูกกลมๆหน่อยพี่
วันนี้หาทุเรียนสุกยากมากเลย
เหรอ สุกไม่ทันลูกค้า
ใช่ เวลาที่มานะ เวลาถ้าสุกมากก็หาลูกค้าซื้อไม่มีนะ
เหรอ
ยากมากเลยอ่ะ
จอดทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
จอดเช้าจอดนี่แล้วเดี๋ยวก็หนูก็จะไป
มีอะไรจิ้มไหมพี่
เดี๋ยวหนู
ขอจิ้มหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูก็ต้องไปตรงไอ้เจ้าแม่กวนอิมอะค่ะ
เหรอฮะ ตรงตลาดใช่ไหม
ไอ้ ไม่โค้งทางเส้นนี้แหละ
ได้
นายแกะทุเรียนให้หน่อย 2 โล 6นะคะ
อยู่ที่ราคา เดี๋ยวดูกำลังเงินก่อน
416 บาท
400ถ้วนได้ปะ
410 บาทแล้วกัน6 บาทไม่ถึง
410 บาทจัดไป อ่ะ
มือแข็งทางโน้น
ประเดิมให้พี่เขาก่อน อ่ะพี่เก็บไว้ให้คนอื่นต่อ
ลองกองก็หวานชิมได้นะลองกอง
ลองกองเท่าไหร่ครับ
ลองกองร้อยเดียวจ้า
100 เดียวมะม่วงอ่ะ
มะม่วง หาสนก50 บาท
อันนี้กิโล
2 โล
2 โล 50 มังคุด
ใช่ค่ะ มังคุด2 โลครึ่ง
เท่าไหร่ครับ
100 เดียว
100 เดียว
เงาะ2 โล
2 โลเท่าไหร่
100 อันนี้ก็2 โลครึ่ง
ขอบคุณครับ
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบรับมาจากไหนครับพี่
ช่วงนี้จะเป็นของทางใต้หมดเลยค่ะ
รับมาจากสวนเลยเหรอ หรือรับมาจากตลาดไทยตลาดตีเมือง
ไปหมดตลาด
ไปทุกตลาด
ใช่ ถ้า ไปทางนี้ก็ไปทางโน้นต่อ
อ่าฮะ ลองกอง ลองกอง หวานดีนะ ไม่มีเม็ดเหรอ จอดทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ หยุดแต่วันจันทร์วันเดียว
หยุดวันจันทร์
ค่ะ
ทุกคนมาอุดหนุนได้ครับร้านพี่ชื่อร้านอะไร
แล้วสวยมาก เปิ้ล
อือหือ อะไรนะโอเคครับ
แล้วสวยมากเลย
ทุเรียนมาจากชุมพรขอถ่ายหน่อยพี่ลูกพี่ภูนะเป็นยังไง โอ้ภูที่สวยนะครับท่านผู้ชมมาอุดหนุนได้เลยครับพี่เขาจอดตรงนี้หน้า ยังตลาดรวมโชค อุดหนุนได้เลยกระบะสีขาวใช่ไหม
ใช่จ้ะ
กระบะขาว จอดอยู่ตรงเลื้องตลาดรวมโชคมานิดนึง ตอนนี้ราคาลดลงมาเหลือ160 บาท รถบรรทุก จอดทุกวันถึงกี่โมงพี่
4 โมงเย็นค่ะ
4 โมงเย็น มีตำรวจไล่ไหมเนี่ย
ดูค่ะ
ไล่ไหม
ไล่
ไล่แล้วก็วนเอาเหรอ
ไล่แล้วก็วนหาเพื่อนใหม่
โอเคครับโอเคเนี่ยฮะ ไล่แล้วก็วนเอาไหมครับบอก แต่หยุดวันจันทร์วันจันทร์ไม่ต้องมานะวันจันทร์ไม่เจอ ได้กี่ภู
น่าจะ4หรือเปล่า
1 2 3 4 4 ภู ภูละ100ก็จะว่าโอเคครับเดี๋ยวโอนให้นะพี่เนาะ
โอเคค่ะ
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ลุงออฟก็ ซื้อทุเรียนเข้ามาเลยนะครับรถเข็นก็ราคา150 170 บาท นะครับ150 170 บาท ก็ถือว่าอยู่ในราคาที่โอเคอยู่ไม่แพงกลางกลางๆเนาะ นะฮะ คือเข้ามาในโซกที่ 4ตอนนี้ได้ทุเรียนแล้วกลับละ นะฮะ เดี๋ยวรอบหน้า หรือท่านผู้ชมมีคอมเมนต์อะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ คงเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ตอนนี้ทุเรียน ชุมพรนะครับมาจากปากใต้ โลละ160 บาทอันนี้2 โลหน่อยๆ410 บาทครับ ภูละ100ภูใหญ่